ปุจฉา คิดบวกนั้นต้องคิดอย่างไร วิสัชนา การคิดบวกนั้นที่ถูกต้องคือการที่เรามีสติระลึกรู้ตามความเป็นจริง มีจิตอันเป็นกุศล ดังนั้นเมื่อเราพบประสบกับสิ่งใดๆทั้งที่ดีที่ไม่ดี ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ตาม สิ่งเหล่านั้นเมื่อมากระทบกับเราแล้ว เราได้รับแล้วเราปล่อยวางทำจิตของตนให้มีสติกำกับ มีความระลึกรู้ และพิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านั้นโดยตามความเป็นจริงอย่างถูกต้องตามหลักกฎแห่งกรรม การระลึกถึงสิ่งต่างๆด้วยความมีสติเหล่านั้นเป็นลักษณะของการคิดบวก ดังนั้นการคิดบวกไม่ใช่การคิดในแง่ที่ดีที่คิดไปแล้วโดยไม่มีเหตุผลตามความเป็นจริง หรือเป็นการคิดเพื่อให้จิตใจเราสบายเท่านั้น อย่างนั้นไม่ถูกต้อง การคิดที่ถูกต้องต้องย้ำว่าเป็นเรื่องของการที่คิดให้เป็นกุศล มีสติระลึกรู้ และดูทุกอย่างตามหลักกฎแห่งกรรม การที่มีการระลึกรู้พิจารณาสิ่งต่างๆตามหลักกฎแห่งกรรมอย่างถูกต้องทำให้จิตใจเรามีความสุข มีความสบายใจ และเป็นการคิดอย่างถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นการคิดบวกอย่างแท้จริง เจริญพร